Grow a Garden ปลาหมึกปะทะแมงปอจะเป็นยังไง ไปดูกัน ไหนใครยังไม่มีแมลงปอบ้าง เพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กดติดตาม และคอมเมนต์ไว้แมลงปออาจจะเป็นของคุณ ในอัปเดตที่ผ่านมา เราก็ได้สัตว์ใหม่ที่มี skill สุดเจ๋งมา นั่นก็คือเจ้าหมึกนั่นเอง และเพื่อนๆสงสัยกันไหมว่า ถ้าเอามาเทียบกับแมลงปอจะเป็นยังไง ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่น ถ้าเกิดใครสนใจไก่ฟาร์ม ก็อย่าลืมไปดูที่MongU Game Center การปะทะกันในวันนี้ ผมก็ยังใช้ สาม เกมเหมือนเดิม ถ้าพร้อมแล้วก็ เกณฑ์ที่ หนึ่ง ความหายากก่อนอื่น เรามาดูกันที่ปลาหมึกกันก่อน ปลาหมึกหาได้จาก Paradise Egg โอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แมลงปอหาได้จาก Bug Egg โอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั้ง สองตัวนี้นอกจากโอกาสได้จะเท่ากันแล้ว วิธีการหาไข่มาฟักก็ยังเหมือนกันด้วย ก็คือต้องรอวนเข้าร้านนั่นเอง เพราะฉะนั้นเอาไป หนึ่ง เต็ม ห้า เกณฑ์ที่ สอง skill เรามาดูกันที่ปลาหมึกก่อนเหมือนเดิม ปลาหมึกจะก๊อปปี้ความสามารถของสัตว์ตัวอื่นในสวน ก็ถือว่าเป็น skill ที่พอใช้ได้ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียก็คือเรื่องของ cooldown cooldown skill ของปลาหมึกจะอยู่ที่ ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นบางทีการใช้สัตว์เลี้ยงตัวนั้น สอง ตัว ก็อาจเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ต่อมาแมลงปอไม่ต้องพูดเยอะเอาไปเลย ห้า เต็ม ห้า เกณฑ์ที่ สาม ความสวยงาม ทั้งแมลงปอและปลาหมึกโดยส่วนตัวแล้วผมชอบทั้งคู่ เพราะฉะนั้นผมให้อยู่ที่ สี่ เต็ม ห้า เท่ากัน ผู้ชนะก็คือแมลงปอนั่นเอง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 ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์